สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องข่าวสีสันข่าวดาราค่ะ ในวันนี้ตรงกับวันที่ 5 พฤษภานะคะสำหรับข่าวแรกในบ่ายวันนี้เราจะมาดูความเคลื่อนไหวของนัทมีเรียกันบ้างนะคะ นัทมีเรียขับเรือชมวิวที่สวิสสวยสะกดทั้งคนและวิวค่ะ ชีวิตดีๆที่บ้านเกิด เคลียร์คิวพักใจนัทมีเรียกลับบ้านเกิดสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ชาร์จพลังกลางธรรมชาติสุดอลัง นัทมีเรียนักร้องสาวเสียงเอกลักษณ์เคลียร์คิวงานเพื่อบินลัดฟ้ากลับบ้านเกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยจุดประสงค์หลักก็คือการพักผ่อนร่างกายและเติมเต็มหัวใจ ด้วยบรรยากาศธรรมชาติที่เธอหลงรักค่ะ และเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศสุดประทับใจลงในอินสตาแกรมพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ากลับบ้านเกิด ซึ่งเผยให้เห็นภาพบ้านที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสายน้ำนะคะ แล้วก็ดอกไม้บรรยากาศทั้งหมดงดงามราวกับภาพวาด และยังสะท้อนถึงความผูกพันที่เธอมีต่อบ้านเกิดอย่างลึกซึ้ง เพื่อนสนิทในวงการอย่างแอนทองประสมก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาแสดงความยินดีในคอมเมนต์โดยประโยคอบอุ่นใจว่า ตักตวงความสดชื่นมาให้เต็มนะเพื่อน สะท้อนถึงมิตรภาพแน่นแฟ้นของทั้งคู่ที่มีให้กับกันเสมอโมเมนต์อบอุ่นนะคะ ชมวิวกลางน้ำด้วยตนเอง ล่าสุดนัทมีเรียยังได้เผยอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆชุ่มฉ่ำหัวใจกับภาพของเธอนะคะ ขับเรือชมวิวด้วยตนเองกลางผืนน้ำที่ใสสะอาด ท่ามกลางทุ่งหญ้าและภูเขาที่ทอดยาวสุดสายตา ความเรียบง่ายแต่งดงามของภาพชุดนี้ทำเอาแฟนๆนั้น ต่างพากันชื่นชมในความสงบความสุขที่แผ่ออกมาจากใบหน้าและท่าทางของนัทมีเรีย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาคุณภาพที่แท้จริง ซึ่งสะท้อนถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลของศิลปินหญิงคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศธรรมชาติที่งดงามหรือรอยยิ้มจากความสุขภายในใจ นัทมีเรียก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างจับใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนอยากหันกลับไปใช้เวลากับตนเองท่ามกลางธรรมชาติบ้างนะคะสำหรับใครก็ตามที่ได้อยู่กับธรรมชาติที่งดงามแบบนี้เชื่อค่ะว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นนะคะถือว่าเป็นการพักผ่อนที่คุ้มค่าจริงๆค่ะ ต่อจากนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขึ้นสุขภาพแข็งแรง รักตนเองให้มากๆนะคะ จะได้มีความสุขเราไม่ต้องไปแคร์คนอื่นมากมายนะคะ ชีวิตเราอยู่เพื่อตนเองให้ดีที่สุดให้มากที่สุดค่ะ